สบายดีเนาะพี่น้อง ตอนนี้ทีมงานเฮากำลังสิไปโดดน้ำหวยเนาะ สิไปโดดขัวเพิ่นว่าคิดสัน คิดสันพี่น้องน้ำท่วมเขา
สบายดีเด้อพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้อง
กัปตันก็สิไปโดดคือกันพี่น้องเอ้ย
สู หาอ้ายนะแม่ มั่วคุ้ยกับขวบหน้าบ่ได้เนาะ
กัปตันก็สิไปโดดน้ำคือกันพี่น้องมื้อนี้ โดดน้ำห้วยเลยเลิกๆ
เอาเขาเจ้าปลูกงานนะ
ถ้าเบิ่งพี่น้องว่ากัปตันสิกล้าโดดหรือบ่น้ำคือมาหลายแท้
คือบ่เละขึ้น
แม่นหยังละบาดนี่ บูมมันไปตกงานน่ะ บ่ บูมมาลงไปยังอ่ะน่ะ ปอโตพี่น้องขัว ขัวสุดขัวสุด สบายดีพี่น้องแน่ร้อย มายังชุมเจ้ามายัง
มาเล่น
สิมาอาบน้ำห่วยบ่
บ่นะ
กล้าโดดอยู่บ่นี่
บ่เรือ
นี่
มึงโดดโดดลงหาพี่โล
เออ มีไฟใจสมัยเสียโพนเนาะ เออรถแถวนี้บ่กล้าข้าม บ่ได้ไล่สดลง YouTube นี่ลง YouTube บ่แม่นว่าไล่สดเด้นี่ ป่าตัวมีไฟใจสำเสียโพนแล้วพี่น้องเอ้ย เออใจสำใดก็ ไปบ่ได้เนาะ รถเพิ่น เครื่องเสียงเต็มเลยพี่น้องรถเสียโพน ผู้ใดสนใจอยากขายข้าวไปติดต่อเลยเด้อเสียโพนหงสีใหญ่อยู่บ้านห้วยม่วง ปุ้ย บ่จ้างรถนำมาลากบ่เนาะ มาอยู่เฮือนบ่แล้วหันตีเล็กไป
รถไถ
สองแสนกีบสิมาลากให้อยู่นี่
โก้ข้อยาว
เอ้ย ขึ้นอยู่แล้วอันนี้เอาเข่าออกเบิดนี่
รถไอ้กับเนี่ยรถพี่โก้ข้อยาว
ปลาตัวรถ รถเสียโพ่นเนาะซื้อเขา เขาเต็มรถ เขาเต็มรถพี่น้องนี่เจ้าของวงสีใหญ่เพิ่น
ไปก็บ่ได้
เออ
อ่าเอารถจอดหลี
โทรบอกลูกน้องนะไอ้โพ่นเอากระสอบขี้แกบนะมา ลูกน้องเพิ่นล่ะ
น้องมาอยู่
โอ้สอบเขา มันเปียกเบิด
ไปได้
สุเพิ่นพากันเฮ็ดหยังนอนี่
แอปอย่างเดียวแอปอย่างเดียว
พูดลูกชายนำ
เฮาก็อยากแอป เขาก็อยากแอปกางเกงเฮา
มา พยายามบ่ให้เห็นส่งไอ้กิ้ง
แอปก็เอาออกเนี่ยเจาะ
เออนะ ไอ้กิ้งมันจับ เออไอ้กิ้งมันจับ ไอ้กิ้งมันจับให้ยุ่งเขามาถ่าย
อีร้อยนี่แอบถ่ายเฮ้ย
เอ้ย
ป้าผู้ผู้เขาเจ้าคนเขา
น่ะน่ะ
มันขั้นลอยไปหาคนไหน
สบายดีพี่น้อง ไอ้กัปตันกาซิมา โดดครัวเนาะ
กินมาที่นอน
คิดสันน้ำท่วมเข่าพี่น้องเอ้ยบ่มีเงินไปแต่งเมีย
ขีดสาร
ว่าสิขายเข่าเสียโพนกับน้ำท่วมเข่าซ้ำโอ้โหตาย เดี๋ยวเดี๋ยวรอรุ่นพี่น้อง อย่า
ยาว
ลงโดดอยู่คุณแม่ไปเละ
เดี๋ยว
ลงคุณนะลงอยู่เล็กคุณ
ลง
โดดบ่พี่
ไปเละมันชูงโพดอันนี้นะ
ไม่สูงรับ
รอรุ่นพี่น้อง สิโดดน้ำ
ลงโดดอยู่เล็กมันยังว่าโอ้ย
ขาตัวตาย
โอ้
อ้าว
ไปเลย ไปนะแม่บักแท็ก
แม่จังแม่ขโมยลง
เล่นมาที่นอนน่ะ อ้ามันมีตอใหม่อยู่แม่ที่น่ะ มีและแถวนั้น
เฮ้ย
เอาไปจิไปละ
สู้ไม่ได้หน่อยครับเลยนะ
โอ้กางเกงหักทำ
เดี๋ยวอะไร
โอ้หักหักพี่น้องหักหลาย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ตอนนี้ผมมีคนเล่นน้ำ
โดนมาแม่ตู
บ่นะ
จับแรดลงโลดแต่ละคน
มันแหลมเด็กเด็กเด็ก หนาวเลยเหรอ
พัน พูดหน่อยจะได้
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่อีกรอบ
แลดเลยมาดิ
ฮะ
แลดได้ครับวัดฟาดเล็ก
กูต้องไปง้ออยู่เล็ก เนาะ
อันอันละ
ถ่าได้ก็ตัวบ่คัก
ไปนะลูกบอย
พวกฟ้าแดงนั่น
ขึ้นนะ
จัดไป
พวกฟ้าแดง
เออขาเตะนี่
บ้า
ลาย
เอ้า
ไอ้เหี้ย
เอ้า โอ้จ่อ
อุ๊บ
อ้า หนาว
ไม่ใช่สาเข้าอันบัดแขกกับอันนั้นมันคือดินที่นอนไปได้ไหมทำเลย
จึงแล้วเว้ย
หนาวนี่
ไอ้นั่นเล่นน้ำโบน้ำ
เอาใหม่
เล่นเลยวะนี่
และกบบาทนี่
เดี๋ยวพาเอาได้
เตรียม ตอนถากัปตันเป็นไอ้ นักเอียงวะนักกีฬาว่ายน้ำเป็นได้อันดับหนึ่งแน่นอนพี่น้อง ไป
เปิดเลย
แล้วเลยกุ้มใจทำเธอ
ลอยไปดู
มาคือไม่เสียว่าตีดุกันไปด้วยเลย
แบบนี้จะตกใจ
โอ้ย
หนาทำไมกูโดดลงไปดิจุ๊บ
ตาย
ลอยหน้าเอาก็บ่เป็น
แย้มบ่ลอยน้ำบ่เป็นนะ
เออ
บ่บ่ว่าเขาจะเห็น
กูนี่แหละ สบายดีเนาะพี่น้อง
เอาแม่
ร้อยมึงถ่ายนะได้
มา ฮะ
สอดบ่
ถ่าย
อ่ะ
มาถ่ายเอาหียังอ่ะอยู่
กระถ่ายอ่ะเราบอกให้ถ่ายเลย
ฟังเห็นได้
บ่ได้อ่อนแม่มันแบบแข็งเติบนะ ไม่
เล่นประจำเนาะแต่ยังน้อยพี่น้องเอ้ยหัวหมูหวยโมง
อย่าใช้หมูมึงผู้เรียนน้ำนะ
เอา
หมูเขาเมียเบิ่แหละ
หมูเขาเอาเมียไปเลย
ตะกี้สาวแพงกระโดดชีว่าออกหัวนี่ แต่ข้าเป็นสาวโดดขัวเลย
นะแปลว่าอันนั้นเลยน้ำเจ้า
ตอนนี้โดดบ่ไหวตอนนี้เพิ่นว่า
ตะกี้ลินมาที่นอนเป็นซิบบัดนี้มึงมาเล่นผู้เดียวมึงบ่เอาเมียจักเถื่อ
ไม่ไอ้กับ ตะกี้นะเป็นไรลงมาแต่กดเถอะ
เด่นคนเดียวพี่น้อง รอบนี้เอาใหม่
ตายพอดีมีแต่เอาใหม่
เจ้าหน้าที่แหละ หนาวเลยพี่น้องหนาวแล้ว
เจ็ด
เล่นเฮินไปหลินห้องมือหน่อยกูกวนเขา
ฮุบ โอ้
หาได้ก็จะมาสั่ง
ไปเลย
เอา
ฮะ จับได้ ตอนนี้ ตอนนี้เราก็มากวน ไอ้ป้าสะดุ้งเขาพี่น้องเอ้ย
โทรศัพท์หลุด
เออตื่นเต้นนะน้อยหนึ่งจะได้ไปกินกินหรอเขากินรถ เจ้าก็ว่า
ใหญ่ก็หมูเลย กูแหละ เด็ดแม่
จังนาทีร้อย
แปด
ฮะ
แปด
แปดนาที
โดนอีกสามรอบ
หนาวเลยพี่น้อง
ใช้บักห้ำแหล่ห้ำดำบักตาคือบ่อาบคือบ่ลินมา
เด่น
สู้อ่านกูนะสู้
ที่นอน สาวตินาสาวบูมสาวแอน
เด่นมากไหลพี่ถูสู้อ่ะแม่
นี่ตก
เออ เออญาติอีเมให้ ญาติแม่ให้นี่ก็ญาติแม่ให้พี่น้องกูไม่กล้าเล่น กับตาเล่นคนเดียว เอาใหม่เอาใหม่
ตัวนี้ดีลังกา
อีกแล้ว
ตีกากอ่ะ
ตีครับ
เฮ้อ
จะใส่
กับสบายดีพี่น้อง ซ่องของ เจ้ซ้ายแดกเนาะตอนนี้ก็สิตีลังกา
เจ้าน่ะเป็นไผ่ บ่าวกัปตัน
บ่าวกัปตัน
ส่องบ่าวกัปตัน
ฝาก ฝากกดติดตามซ่องบ่าวกัปตันนี่เด้อพี่น้อง
ฝากกดติดตามแหละเนาะ
เอา อุ๊บ เอ้ย
มันเล่นผู้เดียวกับหมวนเลย
บ่ไหว
เอ่อรถเขาเจ้าค่าแม่น้อง ข้อสะพานเกือบขาดก็เลยรถ รถหล่ม ได้ได้กระต่ายด้วยนะใหญ่
ป่าป่า
เอามาเบิ่งเนาะค่ะกระต่ายมาแล้ว
โทรศัพท์ตกหนักนะบูมเห็นแล้วนั่นน่ะ บูม
ห้องบ่ห้องบ่โทษส่วนบ่าวดาวบ้านนาเล่นน้ำ
นี่
แม่
ปลากระดูกเนาะ ไม่ใช่ใส่กระดูกกัน
ใครเป็น
มากินข้าวก่อน
ฮะ
ได้อยู่เว้ย ฮะ หลายเดือนอะไรเด็กน้อย
โดดโลด
เดิน
โดดเลยโดดเลย
เด่น
ลูกเขาเปื่อน
ไก่ตัวนี้เก่งนะ เราพี่โซ่
กินมักซิดาซุปเด้อเนาะ
รถเสียโพนทุกสีใหญ่พี่น้องเอ้ย
เฮ้ยอยากกินแบบงามเดือนมักซิดาซุปเนาะ
บ้านหน่วยม่วงบ้านน้องสโน
โดนเหรอ อะไรปุก
เอาแนวใด
มันจะขยายลงตีบูม
ลูกไพ่ไปห้องอิดอิดอยู่หั่นนะ
เอาแบบคู่เข่าพี่น้อง
อ่ะซื้อให้แม่
ทีมปืนใหญ่เอาแบบ
เอาแบบคู่เข่า
ซื้อให้แม่น้องบุ้ม
ฮึบ
โอ้สีแจง
เล่นคนเดียวเนาะอยากแสดงคนเดียว
บอบอ กี่แล้ว โอ้ ตะกี้แล้วนั่นนี่แล้วมาแต่อีทวายเจ้า ใส่แล้วเพี้ย
ว้ายฟ้าสีขาวสนุก โอ้ยมองไปดิ
มันแก่หน่อย
ยัน
เสียดายมันบ่โดดทัวนะครับ
หนาวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
โดดแล้วก็มาสู้สองนิ้ว
เออ
เฮ้
สู้
สู้ตาย
ๆเออ
ท่านอยากก้อนนะแบกสอบเขาซอยพระเจ้าก็ซ้องสอบเศร้าหนาว
ว่า ว่าออยเขาเนาะพี่น้องเมื่อเบิ่งหน้าเขาว่าสิคล้ายแต่งเมีย น้ำท่วมเบิด <laughs> คันได้คันท่วมจักสามมื้อนี่ รับรองออกงอกค่าห่วงเนาะ
มันได้กินนะเถอะ
มีเขา มีเขาออกงอกค่าห่วงก็มีได้หน้าเขาน่ะ
ลองกู
อาลีติหาม
เออ
ไปลองกับกู ไอ้กับ
ของฝนตกอยู่
อ๋องอกข้าห่วง
คู่มือ ออกงอกค่าห่วงเลย
ไปแม่กับลองกับกู
บ่ไหว
ก็กว่า
เอางอกกับเกี่ยวเลย ฮะ
สาวหลายอยู่หรอ ป้าเขาใส่ลายอยู่ดิเนาะ
ใส่ร้ายผลมาทางเปื้อน
เมื่อยแล้วเพื่อจะคนเสร็จแล้ว
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบ่าวกัปตันเด้อพี่น้องสบายดี หนาวแล้ว